มาตัวให้อ้าย ฮักเจ้าหลาย มื้อนี้อ้ายนอนอยู่ใต้ห่มไม้ อ้ายพักผ่อน ตื่นขึ้นมา กะสิเฮ็ด งานของอ้าย อ้ายสิเก็บแฮง สร้างโต ลุกขึ้นมา อ้ายสิได้จำใส่ใจ ว่าน้องนั้น บ่มีอ้ายอยู่ในใจ อีภาคแดก โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ทอนดีกว่าโอ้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  โอ้ยหยังคือภาษาไทยจังซี่เนาะบัดนี้บ้านมันเฮ็ด โอ้ย ตาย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  เขาก็ โอ้ย แห่งเบิดจ้อย คือบ่มีคนมากินเป็นหมู่โอ้ยยังเหลือคือเก่าก็ยังดีตัวนี้ บ่เปลืองบ่เปลือง โอ้ยนอนเก็บแห้งไว้ เก็บแห้งไว้ เฮ็ดงานไปแล้ว สู้ต่อไปครับผม ต้นไม้ต้นไรก็ ถือว่าโอเคแล้ว เฮาก็สู้ต่อไปตัว เฮ้ยหาเก็บบักม่วงมาแกมก่อนนะ โอ้หูยแล้วมันมาจากไส มาจากศาสตร์ดิเองนี่ ข้าวกับปลากระป๋องครับผมพี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวก็มีความสุขหลาย เก็บเอาแห้ง เอาไว้เฮ็ดงาน กินเล็กกินน้อย กินผู้เดียวมันบ่เปลือง พอพันดอกมื้อหนึ่งพี่น้อง มื้อนึงยังแท้กัน ซื้อมา กลมนึง ก็หมดยังแท้แค่นี้ เหลือกินอีกเป็น5 มื้อ 10 มื้อพุ่นน่ะ กินพ่อเป็นยา ล้างตับล้างไตไปแล้ว เดี๋ยวแกะไม่ได้ ปลากระป๋องไหม คนเดียวทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดก็ว่า คือเมื่อยแท้เนาะ เก็บแฮงไว้สู้ต่อไปพี่น้อง เชื่อผม วันนี้เป็นแบบนี้พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมครับผมพักผ่อนครับพี่น้องบ่ได้มีอย่างไรครับผมพักผ่อนเย็บไปเรื่อยๆครับผมนะครับเด้อ ต้นไม้ต้นไรก็ใหญ่แล้วครับผมเห็นป่ะ มานอนพักผ่อนครับผมมื้อนี้สร้างมาอยู่ให้ซื้อมากินกับสร้างแหละ ตื่นมากก็เลย ตามภาษาวัยรุ่นครับ วัยรุ่นเฒ่า ว่าจะไปเก็บบักม่วงมาแก้มกับโอ้ เอามันตามมีตามเกินเลยครับขี้ขานย่าง มานำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ใบหน้าสแกนกสแกนบ่ผ่าน ทาแป้งแล้วไปซื้อกระป๋องเอาว่าได้ บ่ได้กินเงินลุงเลย กินเงินเจ้าของกระแสบคือกันพี่น้อง ข้าวแลงพี่น้องผมข้าวแลง เรื่องแซ่บด้วยครับ ผู้ใดมาหลักตังของไว้นะมัน ผมปอบมัน นอนเอาแห้งพักผ่อนครับผมเก็บแรง มาในทางสายควันไหลกับเมื่อยครับผม สูบม้วนสองม้วนนี่ก็เมื่อย นอนพักผ่อนครับผมกินเหล้าล้างสารไป เฮ้ยล้างตับล้างไตไปครับ ต้นไม้ก็ใหญ่แล้วครับผมเป็นงมเป็นเงาให้บ่าวน้องได้นอนพักผ่อนแล้วก็ เก็บแห้งครับผมเตรียมโตสิไถกบดินกบหยังเลี้ยงงัวครับผม ของงัวบ่าวน้องก็สิแล้วแล้ว ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปเราต้องสู้ครับผมในสิ่งที่ดีที่สุด มื้อนี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการแสดงนะครับเด้อพี่น้อง เฮา กะสร้างมาจากเรื่องจริงเฮานี่แหละพี่น้อง ปลากระป๋องครับ หัวหอมครับ เก็บแฮงพักผ่อนอกหักจากน้อง เพิ่นว่า แล้วสร้างในสิ่งที่เราปรารถนา จงเดินในทาง สายกลาง ทำในสิ่งที่ใจตนมุ่งหวัง แล้วทุกอย่าง จะสำเร็จเอง มื้อนี้บ่าวน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขภาพครับ เก็บแฮงเอาไว้ สู้เพื่อวันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ บ่าวน้องก็ สิพักผ่อน เก็บแฮง จงลืมอดีตไป ลืมอดีต เก็บแรงเอาไว้พักผ่อน แล้วสู้กับวันใหม่ครับผม เนาะครับพี่น้องเนาะ ทุกมื้อสิ่งยั่วยวนมาหลายแบบหลายทาง ก็ต้อง พักผ่อน อยู่คนเดียว คันคบคนหลายบ่ได้ครับผม มันมีหยังที่มายั่วยวนหลาย คบคนหลาย เว้ากันคนหนึ่ง มันก็ไปตามๆ กันครับผม นี่แหละทางออกที่ดีที่สุด ของการอยู่รอดครับผม เก็บตัว ครับเนาะ พักผ่อน อยู่คนเดียวครับผม